กร้างตรงนั้น จุดเป็นจุดนั่งพักผมประจำ
เป็นไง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 
ใครวะ
เป็นไง เป็นไง เป็นไงเป็นไง เป็นไง
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปที่แล้วก็พี่แฝด วี สอง ทุกคนนะ ตอนนี้ก็ผมแฝดใหญ่ และตอนนี้ผมเองก็เข้าไปที่พักแห่งหนึ่งทุกคน เป็นที่พักร้างที่ผมเคยเจอ นางจันมาซ่อนตัวแล้วก็ผมอยากกลับมาดูว่าที่พักร้างนี้จะมีใครมาแอบพักหรือว่ามาอาศัยอยู่บ้างนะทุกคนนะอย่างที่บอกครับ ที่พักร้างก็จริงนะ แต่ถ้า มีคนชั่วๆหรือว่าคนไม่ดีมาทำแบบ สิ่งแปลกๆหรือว่ามาทำสิ่งที่ ไม่ถูกไม่ควรอะเราก็ควรจะต้อง อ่าไล่แล้วก็ ทำให้พวกมันอยู่ไม่ได้ทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้ผมเองก็อยู่ในป่าเรียบร้อยแล้วคนนะแล้วก็อยู่บริเวณทางเข้าละนี่ ตอนนี้ผมก็ เปิดคลิปให้พี่ เอฟ ซี ทราบได้รู้ว่าวันนี้จะไปไหนแล้วก็จะเดินไปตามทางนี้ไม่ใช่ทางทุกคนเดินตามป่าทุกคนนะเพราะไม่มีทางให้เดินเลยสังเกตตามตรงนี้จะเป็นแบบรกหมดทุกคนเพราะฝนตกเนี้ย มันทำให้พวกป่าต้นไม้ต่างขึ้นเร็วมากนะบอกเลยแป๊บเดียวป่านี่รกเลยทุกคนนะช่วงนี้ช่วงหน้าเห็ดโคนด้วยอาจจะมีเสียงคนมาหาเห็ดแล้วก็พวกชาวบ้านอาจเดินมาบ้างผมว่านะหรือจะใช้ที่พักตรงนั้นในการพักอาศัยก็เป็นได้ทุกคนนะก็ยังไงก็ฝาก พี เอฟ ซี นะครับผมเป็นกำลังใจทีไม่ต้องกังวลนะทุกคนผมปลอดภัยแน่นอนเพราะว่า ผมพกของดีตัวมาไม่ว่าจะเป็นเบี้ยแก้นะแก้วคนเหล็กนะแร่เหล็กเจ็ดสีอยู่ในกระเป๋าผมครบสามอย่างแล้วก็ ผมจะดูแลมันอย่างดีไม่หายไปอีกนะทุกคนนะเป็นของที่ผมได้จากหญิงเพชรมาส่วนพี่คนไหนอยากจะบูชาอยากจะขอไป เรื่องการค้าขายแล้วก็เรื่องของอ่าแก้ดวงต่างๆก็สามารถติดต่อมาได้นะเบี้ยแก้ก็ตาม นะแก้วคนเหล็กก็ตามหรือว่าแร่แร่เหล็กจะใส่จะสีก็ตามนะผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ทุกคนนะศูนย์หกหนึ่ง ห้าเก้าสาม ศูนย์สี่ศูนย์แปดนะหรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ผม วาย เอ ไอ วาย เอ ไอ หนึ่งหนึ่งสองห้าสี่สอง นะ สองรอบคนเป็น วาย เอ ไอ สองรอบทุกคนนะ ไอ ดี ไลน์ผม โอเคพี่ๆถ้าพร้อมแล้วเราเดินทางไปยังที่พักที่ผมเคยเจอดีกว่านะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมทีทุกคนดูคลิปนี้ชอบคลิปนี้อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผม let's go นี่ตอนนี้ทุกคนรู้สึกว่า เดินมาถึงป่านี่คือแบบมืดครึ้มในตอนแรกอะนี่คือเริ่มดีขึ้นนะก่อนหน้านี้ผมคิดว่าบรรยากาศตอนหกโมงเย็นซะอีกนะ นี่เพิ่งจะแปดโมงเช้าพี่นี่นะ แต่ทุกอย่างดูมืดครึ้มไปหมดเลยทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่า เกิดอะไรขึ้นหรือว่าเป็นเพราะพายุเข้าหรือเปล่านะ ไป เดี๋ยวผมขอเดินไปเรื่อยๆแล้วระหว่างทางก็จะหันมองพวกเห็ดโคนนะเผื่อเจอ ก็ เอาไปทำแกงนะ ไปฝากพ่อแม่ด้วยทุกคนถ้าเจอนะถ้าไม่เจอก็อด ทางก็รกมากพี่ผมต้องพยายามหาทางที่ คิดว่าเดินง่ายที่สุดนะทุกคนนะ ป่าชื้นแบบนี้ผมว่าเห็ดไม่น่ามีมันชื้นกันไปทุกคนนะมันชื้นมันแฉะกันไปนะ เห็ดนั้นยังไม่ขึ้นมันต้องอบอ้าวกว่านี้นะ เจอสักหมู่ก็สองหมู่กำลังดีทุกคนนะ โลสองโลน่ะ สบายทุกคนกินได้ละพอกินละ เห็ดจ๋าเห็ดโคน ถ้าได้ยินเสียง ใครตะโกนเรียกกันแถวนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจทุกคนนะ อาจจะเป็นพวก ชาวบ้านนะ มาหาของป่าหรือมาหาเห็ดโคนกัน ช่วงนี้บอกเลยว่าเห็ดโคนขึ้นนี่ ชาวบ้านไม่อยู่กันไม่นิ่งนะต้องออกเข้าป่าหาเห็ดโคนกันนะ มันมองยากที่ถ้าเป็นป่าที่มันมืดๆเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นพวกเห็ดตูมที่เพิ่งขึ้นออกจากดินเนี่ยมันจะมองยากมากๆนะ มันหัวดำๆไงทุกคน เห็ดมันดำๆมันมองยากกับดินดำๆด้วยโอ้โห มันกลมกลืนกันไปหมดเลย เว้นแต่ว่าจะเจอแบบบานๆแล้วหรือว่าที่มันออกมาจากดินจนแบบ เห็นชัดแล้วเนี่ยถึงจะมองง่าย เดินไปหาเห็ดโคนไปนะเพราะว่ามันเป็นทางผ่านพอดี เป็นทางที่จะไปทางที่พักร้างพอดี โอ้ยคิดว่าเห็ดโคนสิทุกคนดิ ดอกเบลล่มเลย เห็ดเมานะครับไม่เห็ดโคน เฮ้ยเฮ้ย โอ้นี่ก็ไม่ใช่ ให้ตายเถอะโรบิน คิดว่าจะมีโอกาสเจอเห็ดโคนเขาซะอีกนะ ได้ยินเสียงนกร้องไหม โคตรพอเลยอะ นี่ไม่ใช่เห็ดโคนนะมันเป็นเห็ดหมวก หามองยากเลยพี่ ยิ่งเป็นตุ่มๆนะโอ้โห บอกเลยว่า ตาต้องเพ่งเล็งมากๆนะ เดี๋ยวต้องเจอร่องน้ำเดินตามร่องน้ำขึ้นไปทุกคน อุ๊ยอ่ะ พื้นที่มันน่าน่าขึ้นทุกคนนะแต่มันไม่ขึ้นนะ พื้นที่น่าขึ้นมาก บอกเลยทุกคนนะเห็ดแต่ละที่ มันขึ้นไม่เหมือนกันนะวันเวลาของมันอะขึ้นต่างกันทุกคน ที่นี่ขึ้นก่อนที่นี่ขึ้นช้าทุกคน แล้วก็แต่หมู่บ้านแต่ละป่าไม่เหมือนกันด้วยทุกคนการขึ้นของเห็ดอะ มันต่างกันนะ ผมเจอร่องรอยกัน ตัดกอไผ่นะไม่รู้ใครมาตัดกอไผ่ทำอะไร ทางที่พักกันหรือเปล่า นี่นะ ไม่แน่ทุกคน อาจมีคนมาสร้างที่พักแถวนี้ก็ได้นะ ที่มันออกโล่งๆนะมันมีการมาฟันที่นะ เห็นไหม มันออกโล่งๆเนาะเหมือนมีการมาเคลียร์พื้นที่เพื่อทำอะไรสักอย่าง ยุงก็โคตรเยอะเลย ได้ยินเสียงไหมทุกคน เสียงอะไรวะ มีเสียงอยู่ข้างหน้านะได้ยินไหม ทุกคนได้ยินเป็นผมไหม เสียงดังจากข้างหน้านู้น ไปทุกคนเดี๋ยวผมไปที่พักกันก่อนเพราะว่า สิ่งที่ผมโฟกัสคือที่พักตรงนั้นนะ เสียงที่ได้ยินก็ช่างมันอาจจะเป็นพวกชาวบ้านอะไรอย่างที่ผมบอก อาจจะกำลังสร้างที่พักหรือว่าทำอะไรกันอยู่ ทางไหนดีวะ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมเจอ ลำห้วยละ เดินตามลำห้วยขึ้นไป แล้วจะไปถึงจุดที่เป็นที่พักร้าง นะทุกคนจะขอนั่งพักก่อน ผมเดินมาไกลแล้วแล้วก็ เริ่มล้าแล้วทุกคน จะหาจุดนั่งพักแต่ว่า มันต้องมีกองไฟไม่งั้นยุงกัดแย่เลยพี่ เสียงอะไรทุกคนได้ยินเสียงไหม เสียงเหมือนใครคุยกันทุกคนนะ ได้ยินเสียงไหม เสียงเหมือนใครคุยกันเลยทุกคนได้ยินเสียงปะเสียงชัดเจนมากนะ นั่งพักอยู่ทุกคน ฟังเสียงไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรกันแน่ทุกคนนะ ไป โอเคทุกคน ตรงนี้ก็เป็น ที่ที่ผมเคยนั่งพักแล้วก็เคยนั่งก่อไฟตอนที่ผมมาที่พักร้างตรงนั้น จุดเป็นจุดนั่งพักผมประจำ ยุงเยอะมากพี่ ตอนแรกขอก่อไฟให้หน่อยนะยุงเยอะไม่ไหวแล้วทุกคน อืม โอ้ยเปียกนะดูทุกคน ตอนนี้ข้างหูมันมีแต่ยุงทุกคนยุงเยอะมากเลย ได้ยินเสียงคนเดินกันยุกยิกยิกยิกทุกคนได้ยินไหม มาพวกยุงมา ยุงเยอะมาก ถ้าไม่ทำงี้ทุกคน ผมบอกเลยผมนั่งพักไม่เป็นสุขแน่ โอ้มันโคตรเยอะเลยทุกคนจริงๆนะ โอเค ขอนั่งพักไปก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ จะดูสถานการณ์ไปด้วยว่า จะมีเสียงอะไรแบบมารบกวนผมหรือเปล่านะ อ่ะ เดะเดะเดียว เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เป็นใครวะ
ไปไกลไปไกลไปไกล
เฮ้ยมึงเป็นใคร
ไปไกลไปไกล
เฮ้ย ใครวะ
ไปไกล ไปไกล ไปไกลไปไกล ไปไกล
ใครวะ ปล่อยปล่อยกู
ไปไกล ไปไกล
เอ้า เฮ้ย ไอทิศเหรอ เฮ้ยจำพี่ได้เปล่า
โอ้จำได้ครับ
พี่พี่ ทิศปะเนี่ยทิศเปล่าใช่ทิศเปล่า ไปมึงใจเย็นพี่ไม่ทำอะไรพี่ไม่โจรใจเย็นใจเย็น ทำไมทำไมถึงมากระโดดจับพี่อย่างเงี้ย
ผมนึกว่าโจรจะมาจับตัวผมครับ
โอ้ทุกคนนี่ วันก่อนเล็กไปถ่ายคลิปมาเจอน้องคิดเหมือนกันใช่ไหมที่ ฝาแฝดพี่ไปเจอเองใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วเองไปทำอะไรที่เนี่ย หาของป่าเหรอ
ใช่ครับ
ไม่มาคนเดียวเหรอ
ใช่ครับ
พี่พี่ เจ้าทิศผมว่าเสียงอะไรก็แก๊กแบบได้ยินเสียงอยู่ข้างๆผมนานละ ที่แท้เป็นเจ้าทิศนี่เองมานั่งนี่ก่อน โอ้โหพี่คิดว่าเป็นใคร ตกใจมันเลย ไม่ต้องกลัว จำพี่ได้ใช่ป่ะ โทนเจ้าทิศนี่เองนะ ผมก็ใจหายใจคว่ำหมด เจ้าทิศแล้วอย่างงี้เป็นมีบาดแผลอะไรบ้างเนี่ยฮะ เฮ้ยหน้าดู โซมเลยเมื่อก่อนพี่เจอไม่เห็นอย่างนี้เลยไม่ค่อยได้กินข้าวเหรอ ฮะ
กินครับ
ทำไมร่างกายโทรมอย่างนี้ทุกคน
หาของป่าไม่ค่อยได้ครับ
ผมยาวผมยาวเฟ้ยไม่เจอกันหลายเดือนทุกคน ไม่เจอกันหลายเดือนเลยนะเพราะว่าผมเคยเจอน้องเคยแบบพาน้องไปตัดเล็บที่บ้านจำพี่ได้ใช่ป่ะที่พาไปตัดเล็บที่บ้านอ่ะ
จำได้ครับ
ทุกคนจำได้ไหมเจ้าทิศเนี่ยผมเคยพาไปตัดเล็บอ่ะแล้วก็ ดูดิกลับมารอบนี้คือ โอ้โห พวกเล็บพวกเผ้านี่ยาวทุกคนเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวดูเล็บเหมือนเดิมนะทุกคนเจ้าทิศเนี่ย แล้วที่พี่ให้กันกันเล็บไปอะไปไหนแล้วอะที่เคยให้ไว้อะ
ใช่ครับ
เออหาอีกไหนด้วย ทุกคนดูเล็บเจ้าทิศ นี่มันมนุษย์ทำชัดๆเลยเนี่ย นี่นะ โอ้โหเจ้าทิศทำไม พี่บอกให้ดูแลตัวเองจะได้แบบไม่มีพวกเชื้อโรคเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
โอ้โห โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่นั่งคุยเจ้าทิศไปก่อนทุกคนผมเจอเจ้าทิศแล้วดีใจมากที่เจอในครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าก็อยากเจอน้องเหมือนกันไม่เจอกันนานทุกคนนะเดี๋ยวไง ผมจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งว่าจะพาเจ้าทิศไปไหนไปบ้านหรือว่าไปไหนเงี้ยก็รอดูอีกทีละกันแต่ว่าวันเนี้ยจะขอนั่งคุยเจ้าทิศไปก่อนโอเคไหมเจ้าทิศ
โอเคครับ
ไม่ต้องกลัวพี่ไม่ให้โจรโอเคไหม
ครับ